มาเล่นเกมจะไม้พูดอะไรนะคะ ที่พี่ขี้เกียจพูดฮะดูให้จบล่ะ หะชนะแล้วหรือตุยแล้วคะเนี่ย เพิ่งเล่นเองอ่ะ นี่เป็น อี พี แรกนะคะทุกคน ว่าจะทำแค่ หนึ่งถึงสาม อี พี เพราะมี สาม ด่านนะคะ เล่นจบแล้วนะคะทุกคนรอดู อี พี สอง ได้เลยหยอถ้าใครดูจบแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะ เราขอเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย